ความเด็ดขาดในตัวของคุณนะคะ เอ่อ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้วีรู้สึกว่าคุณจะมีความสัมพันธ์กับหมายเลขหนึ่งนะคะ หรือจะเห็นนะคะ number angel นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด เนี่ยบ่อยๆนะคะ เป็นพลังของคนที่วีสัมผัสได้ถึงเซนส์สัญชาตญาณของคุณนะคะ คนที่มีวาจาสิทธิ์นะคะ ซึ่งคุณพูดอะไรหรือทำอะไรเนี่ยก็จะเป็นไปตามนั้นนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดเนี่ยมันออกมาจากจิตใต้สำนึกนะที่ดีนะคะ มโนธรรมที่ดีนะคะ แนวความคิดที่ดีแล้วก็จริงนะ ไม่ใช่แค่ดีอย่างเดียวแต่ต้องเป็นดีบนฐานแห่งความจริงนะคะ ที่ไม่ใช่ดีเพราะว่าคิดฟุ้งเพ้ออย่างเดียวแต่คุณจะต้องดีไปในรูปแบบที่เป็นจิ๊กซอว์ที่ถูกต้องอะค่ะ อืม เป็นพลังงานของคนที่มีความ abundant ในตัวเองสูง ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนในชีวิตของคุณเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ณ บัดนี้เนาะ วันเวลานี้นะคะ วินาทีนี้ที่คุณได้ผ่านมาเจอ Random V เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณอะมีความเข้มแข็งทรงพลัง แล้วก็ไม่ง่อมไม่หย่มเนาะ เป็นพลังของคนที่พร้อมที่จะไฟ แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตนะคะ แล้วก็พร้อมมากๆสำหรับการที่คุณจะยืนยันการเป็นตัวเองนะคะ ใน เวอร์ชันนี้นะคะ ในการก้าวข้ามปีใหม่นี้ ในการ พบเจอตัวเองในสิ้นปีที่ทรงพลังขึ้นเรื่อยๆค่ะ โอเคนะคะ แล้วเรามาดูผ่านพลังงานไพ่กันดีกว่าว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ใบแรกออกมาเลยค่ะ เป็นพลังงานแห่ง The Lover คุณเป็นคนที่มีพลังงานแห่งความรักสูงในตนเองนะคะ เป็นคนที่ เวลารักใครเนี่ยคุณให้แบบเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตร ทุกคนจะได้รับการ support การดูแลจากคุณเนี่ยแบบเต็มที่มากๆในช่วงเวลานั้นๆที่คุณคิดอะไรได้ทำอะไรได้คุณทำนะคะ จึงเป็นพลังงานของคนที่มักจะล้มลงเพราะความรัก แล้วก็เติบโตตื่นรู้เพราะความรักนะคะ หรือความรักนำพาให้คุณนะคะ ก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้สายแสง Light Worker นะคะ หรือพลังงานของ Unconditional Love การรู้จักถึงพระเยซูคริสต์หรือว่าความเอ่อพระแม่ลักษมีเนาะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับความรักอะไรเงี้ย พญานาคอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ เป็นพลังของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะคะ ที่เด่นในเรื่องของความรักเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบคู่รัก ความรักแบบเพื่อน ความรักแบบอากาเป้เนาะ ความรักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ เป็นจุดที่ความรักอะทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้จริงๆค่ะ และต่อไปนะ พลังงานที่สองนะคะ เป็นพลังงานแห่ง Three of Cups ค่ะ คุณเป็นคนรักเพื่อนพ้อง รักกันในรักกัลยาณมิตรอย่างแท้จริง ซึ่ง ในที่นี้ก็คือถ้าการอยู่ของคุณทำให้พวกเขาไม่เติบโต และ ทำให้เขาไม่เสริมสร้างนะคะ ไปในทางที่ถูกต้อง วิรู้สึกว่าคุณกล้าเดินออกจากความสัมพันธ์ต่างๆนะ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งคนในครอบครัว คุณเป็นคนที่รักจริง แล้วก็ มีความเชื่อนะในความรักที่ทรงพลังมีฤทธานุภาพ แล้วก็ คุณชอบเห็นอะไรที่มันบริสุทธิ์อะค่ะ เช่นเด็กๆ น้องหมา น้องแมวเนาะ สามถ้วยเป็นพลังของคนที่เอ่อชอบที่จะเห็นผู้คนรักกันหรือผู้คนรักตนเอง วีรู้สึกว่าจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากนะ หรือว่าคุณจะรู้สึกว่าแบบมันสำเร็จนะ เวลาที่คุณทำให้ทุกคนน่ะเขาได้เห็น เอ่อตัวเองเนาะ เช่นครีมนี้ดีนะ คุณแนะนำเต็มที่ เฮ้ย หาเงินแบบนี้ดีนะ คืออะไรที่ดีเนี่ย คุณ คุณ suffer คุณให้กับคนรอบข้างแบบเต็มที่จริงๆนะคะ และพลังงานสุดท้ายเป็นพลังงาน The High Priestess ค่ะ เป็นพลังงานของพ่อหมอแม่หมอเนาะ นักจิตวิทยา นักจิตบำบัดนะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านสายเยียวยา Healing Healer นะคะ พลังงานของ The High Priestess วิรู้สึกว่าคุณกำลังนิ่งและอยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้อย่างสง่างาม ความรักเนี่ยค่ะ การดูแลการปกป้องของคุณน่ะ กำลังถูก บังคับไปใช้ในด้านที่ถูกต้องมากขึ้น วิรู้สึกว่าคุณสามารถบังคับพลังงานของตัวเองได้นะ ทรงเสน่ห์มากๆค่ะ แล้วก็คุณทรงอิทธิพลในตัวเองนะ โดยที่ไม่ต้องไปถามใครหรอก ก็ตัวเองนี่แหละ เวลาที่อะไรที่มันไม่ชอบทำกับคุณ คุณก็สามารถที่จะ เอ่อ แข็งแรงนะคะ ปกป้องนะคะ มี boundary มีขอบเขตสำหรับทุกสิ่งได้นะคะ เป็นความรักที่เกิดผลอย่างแท้จริง ไม่ใช่พี่น้องรังแกฉัน เพื่อนรังแกฉัน พ่อแม่รังแกฉัน พี่น้องรังแกฉัน แฟนรังแกฉัน ไม่ใช่ แต่นี่คือความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะใช้เสน่ห์ต่างๆนะคะ แรงดึงดูดต่างๆนะ ไปในทางที่ ของจริงอะค่ะ ซึ่งมันจะทำให้ทุกสิ่งเป็นไทยนะ ไม่ยึดติดนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นบนความเพรียวจริงๆ และนี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้ค่ะ แล้วเรามาดูว่าความเด็ดขาดในตัวของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะ วีขอสามใบค่ะ ขอดูความเด็ดขาดในตัวของคุณ ขอดูพลังงานแรกนะคะ เป็น Four of Cups ค่ะ ความเด็ดขาดในตัวของคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีขอบเขต คุณอยู่กับตัวเองได้ คุณอยู่คนเดียวได้ แล้วอยู่ได้อย่างเกิดผลด้วย สี่ถ้วยเป็นพลังงานของคนที่ เริ่มที่จะคิดวิเคราะห์ คุณเป็นคนที่ ใครจะมาโน้มน้าวคุณยากนะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่คิดตรึกตรองค่ะ คุณไม่ใช่คนที่ใครจะมาพูดนู่นพูดนี่แล้วเป่าหัวคุณได้ไม่ใช่ คุณดูเหมือนเชื่อฟังนะ คุณดูเหมือนโอเค แต่ว่ามันเป็นมารยาททางสังคมในการรับ ทุกคอมเมนต์ทุกการติเตียนนะคะ แต่เรื่องของการที่จะนำมากรองนำมาตกผลึกเนี่ย เกิดขึ้นในชีวิตของคุณทุกวินาทีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นความเด็ดขาดในตัวของคุณคือคุณเป็นคนที่แข็งแรงด้านความคิด แข็งแรงทางด้านการปกป้องนะคะ จิตวิญญาณนะคะ และตนเองถึงจะมีช่วงเวลาที่คุณคิดมากหรือดูคิดไม่ตกนะ แต่นั่นเป็นกระบวนการนะคะ ไม่ใช่เป็นนิสัยหรือว่าไม่ได้เป็นแบบสิ่งที่ทำให้คุณน่ะตกต่ำลง แต่มันกำลังแข็งแรงแล้วก็ทำหน้าที่ปกป้องจิตวิญญาณ ปกป้องร่างกาย ปกป้องความรักที่คุณมีอ่ะ อย่างแท้จริงด้วยนะ และความเด็ดขาดในตัวของคุณต่อไปเป็น Queen of Pentacles แล้วคุณก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของการหาเงินนะคะ วีรู้สึกว่าคุณอะไม่ขัดสนหรอกในเรื่องของการเงิน ไม่ได้หมายความว่าคุณมั่งมีหรืออะไรนะ แต่ คุณเชื่อว่าคุณจะมีเงิน คุณเชื่อว่าคนที่ไม่งอมือไม่งอเท้า คนที่ทำทุกอย่างไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่รอคอยวาสนา ทำทุกอย่างเห็นคุณค่าเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะสามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้ต่อไป ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวอดอยาก อย่างน้อยก็คือถ้าไม่มีเงินกินข้าวมื้อนี้ ก็สามารถมีน้ำเปล่า คือคุณไม่กลัวที่จะได้กินข้าวกับน้ำปลา เพราะคุณไม่ได้หวงแหนหน้าตาว่าการไม่มีอะไรกินคือ คือคุณเป็นคนแย่ไม่ใช่ แต่มันคือชีวิตอะ มันคือทุกช่วงเวลาที่คุณยินดียินร้ายกับตนเองได้ และยังเห็นคุณค่าในตัวเองอยู่นะคะ และนี่คือความเข้มแข็ง คือความเด็ดขาดในตัวของคุณค่ะ คุณมี เอ่อ จริงๆแล้วคุณเป็นคนหาเงินได้เยอะมากนะ เงินเข้าเงินออกสะบั้นเลย แต่มักจะออกไปกับครอบครัวหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เพื่อนพ้อง คุณมักไม่ค่อยมี เพราะว่าไม่ใช่ตัวคุณอะ เพราะว่าคุณแบบน่าจะเต็มอิ่ม แล้วก็ เอ่อ ดูแลตัวเองได้แล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็ถ้าอันเนี้ยมันยังไม่ได้ คุณสามารถที่จะแบบไม่รีบมีได้อะค่ะ ไม่เหมือนที่แบบจะต้องมีนู่นมีนี่เพื่อที่จะต้องมีไม่ให้ใครว่าได้ คือแบบใครจะว่าฉันก็ว่าไปเลย เพราะฉันมีความสุขกับชีวิตของฉันแบบนี้ ที่มีเท่านี้ ถ้าวันนึงจะมีเพิ่มเติม ฉันก็ฉันก็โอเค ฉันก็ยินดีอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ถ้ามันมีแค่เนี้ย ฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉัน แย่ ก็คือคุณภูมิใจในทุกทุกจุดที่คุณอยู่นะคะ และนี่คือความเด็ดขาดในตัวของคุณนะคะ เออ เลิศนะ และต่อไป หกถ้วย ความเด็ดขาดในตัวของคุณเหรอ วีเห็นถึงความเด็ดขาดที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นกับคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัว วีรู้สึกว่าคุณมีความหวังที่ดีนะคะ ความ รักที่ดี การมอบให้นะคะ แล้วก็คุณมีเซนส์พลังงานที่แข็งแรงนะ ยิ่งเป็นคนใกล้ชิดเนี่ย คุณจะ วีรู้สึกว่าคุณทำงานกับคนใกล้ชิดคุณสูง มันเลยทำให้คุณมี skill ในการดูผู้คนหรือรู้ว่าคนเนี้ยต้องการอะไรทำไปเพื่ออะไร มัน มัน มันทำงานในจิตวิญญาณตลอดเลยนะคะ หกถ้วยเนาะ เป็นพลัง เป็นความเด็ดขาดที่ เซนส์สัญชาตญาณของคุณไม่ ไม่มีใครสามารถดับแสงคุณได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะที่ยากลำบาก หรือเหมือนจะตายแล้วอ่ะ คุณก็รอดพ้นทุกทีนะคะ เพราะว่าคุณมีความแข็งแรง หกถ้วยนะคะ ความเด็ดขาดก็คือคุณ เป็นเพชรของ เป็นเพชรแท้ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณก็ยังไปต่อได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็ยังตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ด้วยความคุณงามความดีและความรู้สึกดีๆของคุณที่มีให้กับผู้อื่นจริงๆอะค่ะ มันทำให้คุณสง่างาม แล้วก็ยังคงเป็นคุณได้ในทุกวันนี้แม้คุณจะโดนนินทาว่าร้าย ถูกข่มเหง ถูกใส่ร้าย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เลวร้ายในชีวิตของคุณก็ไม่มีอะไรสามารถยึดคุณได้เลย เพราะคุณอิสระแล้วก็เสรีภาพทางด้านจิตวิญญาณจริงๆ และนี่คือความเด็ดขาดในตัวของคุณค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็น strength โอ้โห หญิงเก่งชายแกร่งนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ จบแล้วความซวย สวัสดีความรวยเท่านั้นอะไรเงี้ยคือคุณไม่รับอะไรที่ toxic แล้วก็เป็นพิษนะคะ นี่คือความแข็งแรงนะคะ วาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรทำอะไรสะเทือนมีพลังนะคะ มี power นะคะมีแล้วช่วงนี้คุณออร่าด้วยนะ คุณคุณอยู่ท่ามกลางความมืดมิด หรืออยู่ท่ามกลางความชั่วร้าย แล้วก็อยู่ท่ามกลางคนที่เขายังหวาดผวากับความชั่วร้ายของผู้คน แล้วก็ไม่เชื่อในความดีอะค่ะ แต่คุณกำลังอยู่ในจุดที่จุดไฟจุดประกายความหวัง แล้วก็เป็น ความมั่นคงเป็นแบบอย่างเป็นโมเดล เป็นพลังที่คนกำลังจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีคนพลังแบบนี้อยู่นะตรงนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ และนี่คือความเด็ดขาดในตัวของคุณนะ โอเคค่ะวีขอ NUMBER of God นะคะ แล้วก็นะคะขออนุญาตโปรโมทเนาะ NUMBER of God นะคะ เป็น Oracle ไพ่ เก้าสิบห้า ใบนะคะ สามารถมา พรีออเดอร์ ได้นะคะเอ่อก่อนวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ มีกล่องมีคู่มือนะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้นะคะทุกคน เป็น Oracle เก้าสิบห้า ใบนะ เป็นพลังงานจากพระเจ้าถึงคุณค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากนำไปใช้อ่านประจำวันนะคะ หรืออ่านประกอบกับไพ่ยิปซี หรือแนวสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แนวสายพลังงานจักรวาลเนี่ย ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ มี หนึ่งร้อย สำรับเท่านั้น ตอนนี้ก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ สำรับนะคะได้ก็ใครสนใจจับจองนะคะ รีบมาลงนะคะ หรือซื้อเป็นของขวัญวันเกิด ไม่ของขวัญวันปีใหม่ให้กับตัวเองเนาะ วีเชื่อว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราแบบ เออ คิดดีทำดีกับตัวเองนะคะ ก็สามารถนะคะนำไปเป็นของของขวัญให้กับตัวเองได้เนาะ แล้วก็หรือใครแบบ อยากได้รับการหนุนใจแบบรวดเร็วอะค่ะ อยากสับเองนะคะ ใช้พลังบริสุทธิ์ของตัวเองเนี่ยในการสับก็ได้เลยนะคะ เป็นพลังงานจากเอ่อ Number Angel นะคะ ตัวเลขจะมีเลขเรียง เลขตอง เลขหามนะคะ วีเคยอยู่ในสายเก่ามาก่อนเนาะ เคยเป็นอาจารย์ใบ้เลขมาเลยนะ เพราะฉะนั้นวีจะแข็งแรงมากเรื่องของตัวเลขนะคะ นี่คือส่วนดีที่วีเข้าไปในสิ่งที่ไม่ดีนะ แล้วนำออกมาแบ่งปันกับทุกคนได้ค่ะ แล้วก็วีจะ channel นะคะ ข้อความนะคะ หรือคำพูดของ God เนี่ยใส่ไปกับตัวเลขนะคะ ต่างๆ ซึ่งก็จะมีความหมายแล้วก็ทรงพลังมากๆนะคะ ซึ่งคุณสามารถนำไปใช้นะคะ วีเชื่อว่าจะเกิดผลจริงๆ อ่ะ เรามาดูนะคะ สามใบสำหรับ Random ในวันนี้นะคะ ความเด็ดขาดในตัวของคุณมาดูซิว่าแล้ว Number of God นะคะ พลังจากเบื้องบนจะคุยกับคุณอย่างไร ใบแรก โอ้โห สี่ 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 นะคะ ฤดูแห่งการพลิกฟื้น กรอบความคิดฝ่ายวิญญาณ วีบอกเลยว่า คุณไม่สามารถอ่อนแอได้ เพราะว่าเบื้องบนจัดเตรียมให้คุณแข็งแรง แล้วมันแข็งแรงบักคัก แบบแข็งแรงแบบ ต่อให้ไม่อยากแข็งแรงก็ต้องแข็งแรง เพราะนี่คือแบบ มันคือฤดูกาลแห่งการพลิกฟื้นอะ แล้วกรอบความคิดของคุณอะ มัน มันต้องจริงเท่านั้นอะ มันไม่จริงคือมันไม่ได้เลยอะ เออ แล้วเนี่ยแหละ คือ คือความพิเศษ คือความเพรียว คือโซแพลน คือช่วงเวลาแห่งการทำงานของจิตวิญญาณ เป็นช่วงเวลาแห่งแบบ light worker อะ จริงๆนะคะ เส้นทางเดินของมันอะ เออ เส้นทางเดินของจิตวิญญาณนะคะ โอ้ แล้วก็ แปดแปดแปด อาณาจักรแห่งการเผยพระวจนะและการสำแดง ชีวิตของคุณจะได้รับสารที่ทรงพลังเท่านั้น ชีวิตของคุณจะได้รับ ข้อความที่ทรงพลังเท่านั้น แล้วก็เพื่อคุณที่แน่แท้เท่านั้น นอกนั้นจะถูกปัดเป่าออกไป เพราะคุณกำลังก้าวสู่อาณาจักรแห่งการเผยความจริง การสำแดงความจริงนะคะ และนะคะ หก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  สันติสุขภายในและพยานภายในนี่คือ inner นะคะ เป็น inner soul ของคุณเป็นพลังงานแห่งการตอบรับ เบื้องบนกำลังทำงานกับคุณแบบส่วนตัวจริงๆค่ะ และไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณได้ผ่านมาเจอนะคะ random ในวันนี้นะคะ แล้วก็วีนะคะ เตรียมเอ่อข้อพระคำให้กับคุณนะคะ เป็นเยเรมีบทที่ สามสิบสาม ข้อ สิบสี่ นะคะ พระวจนะตรัสว่า มั่นใจในพระสัญญา พระยันพระยาเวตรัสดังนี้ว่า ดูสิวันนั้นจะมาถึง คือเมื่อเราให้สิ่งดีที่เราสัญญาไว้ต่อพงศ์พันธุ์อิสราเอล และพงศ์พันธุ์ยูดาห์สำเร็จ เบื้องบนกำลังขับเคลื่อนผ่านปีใหม่นี้ผ่านคริสต์มาสนี้ เพราะนี่คือฤดูคือฤดูกาลแห่งพระพรจริงๆนะคะ ทุกคนก็ครบถ้วนแล้วสำหรับสารในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็หวังว่าจะฟื้นฟูจิตใจทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนได้เชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นธรรมชาติและดีงามนะคะ วีขอฝากเนาะนะคะเอ่อไพ่ Number of God นะคะ ขอฝาก Moisture Balm ขอฝากการให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ขอฝากคอร์สสอนอ่านไพ่แบบแห้งนะคะ ใครสนใจอยากมาเป็นครอบครัวอยากเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน สายวีจะไม่ได้ใช่สายที่คุณจะสำเร็จได้ในวันนี้นะคะ หรือวันพรุ่งนี้แต่เราจะเคียงข้างกันแล้วก็เติบโตด้วยกันไปเรื่อยๆ เราจะแข็งแรงไปเรื่อยๆ เพราะวีเชื่อว่า ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ยิ่งเฉพาะความรู้ทางด้านตื่นตื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลามากๆนะคะ คุณเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องค่อยๆเรียนรู้มันก็ต้องเรียนรู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เบื้องบนจะทำให้คุณเติบโตและ และได้ใช้องค์ความรู้แบบแบบเต็มพลังแบบเต็มขนาดน่ะ นั่นหมายความว่าพระองค์ทำงานกับคุณมากพอและเชื่อไว้วางใจว่าคุณจะมีท่าที คุณจะมีความเชื่อแล้วก็ไม่หักหลังพระองค์ในวันที่มีความทุกข์ยากลำบากเข้ามาแล้วคุณเลือกความสบายเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกฝนตนเองเพื่อที่จะเป็นคนที่มั่นคงที่จะยังเดินในเส้นทางนี้อยู่นะคะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ วันนี้วีไปแล้วสวัสดีค่ะ